อ่านคอมเมนต์เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับการลดวันกักตัวเหลือเจ็ดวันสิบวัน จะโดนต้มกันอีกหรือไม่ อันนี้คือการอ่านคอมเมนต์จากที่เราได้โพสต์วิดีโอไปนะครับ แล้วก็จากใน Facebook ด้วย รวมๆกันแล้วเยอะมากพอสมควรเลย คือเหมือนเป็นอะไรที่แบบอยู่ดีๆก็มาแบบกระทันหันมากอ่ะ เพราะว่าข่าวลดวันกักตัวเพิ่งจะมาสัก คือออกไปครั้งแรกก็ยี่สิบห้ากันยาใช่ไหม หรือหรือก่อนหน้านั้นหน่อยหนึ่งจำไม่ได้ละ คิดว่าเป็นจริงพอสมควร เพราะว่าทางข้าวต้มเป็นคนพูดเอง คือประชุมกันแล้ว แต่ว่าถ้าเอาให้ชัวร์ก็คือรอสถานทูตประกาศ ก็น่าจะเป็นต้นเดือนตุลาคม อาจจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาหรืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้บางคนก็ถามว่าเราต้องขอ ซี โอ อี ไหม ยังต้อง คือทุกอย่างยังเหมือนเดิม แค่ว่าวันกักตัวลดลง แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้ง เอ คิว และ Sandbox ก็น่าจะลดลงพอสมควรเลย อย่างน้อยก็น่าจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจำนวนคืนที่เราต้องอยู่มันน้อยลงใช่ไหม แล้วก็ค่าตรวจโควิดก็หายไปครั้งหนึ่ง อ่า เดี๋ยวอันนี้ขอ ขอทวนจากตรงนี้นะครับ ที่จีเขาได้โพสต์เอาไว้นะครับ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้น่าจะทำให้หลายคนก็มาได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึง เพราะว่าจำนวนวันที่ต้องอยู่ในพื้นที่หรือต้องกักตัวมันน้อยลง แล้วค่าใช้จ่ายน้อยลงส่วนหนึ่ง ก็คืออันนี้สำหรับคนที่บินเข้ามานะครับ ก็คือทั้งกักตัวที่ คือตอนนี้ยังต้องเป็นโรงแรมกักตัวอยู่นะครับ ในกรุงเทพสมุทรปราการและพัทยา แต่ถ้าเกิดจะแซนด์บ็อกซ์ก็คือภูเก็ตเหมือนเดิม ในเดือนตุลาคมนี้สถานที่เดิมอยู่ แต่ว่าสถานที่ใหม่ที่ว่าอะไรกรุงเทพเชียงใหม่แล้วก็อื่นๆก็คือพฤศจิกายน ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วกักตัวเหลือเจ็ดวัน ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง ถ้าเป็น เอ คิว ก็คือแล้วแต่สายการบินให้ตรวจหรือเปล่า ถ้าสายการบินบอกไม่ต้องตรวจก็ไม่ต้องตรวจนะครับ สำหรับ เอ คิว ถ้า Sandbox ต้องตรวจทุกคนทั้งไทยและต่างชาติ เอ คิว ต่างชาติตรวจคนไทยแล้วแต่สายการบิน แล้วก็ต้องมีการตรวจอีกสองครั้งก็คือวันแรกแล้วก็วันก่อนออกจากกักตัว ถ้าฉีดวัคซีนแล้วอ๋อต้องเว้นอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนเข้านะ สิบสี่ วันก่อนเข้าไม่ใช่ สิบสี่ วันก่อนขอ ซี โอ อี นะ สิบสี่ วันก่อนเข้า ถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนเหลือ สิบ วัน อ่า คนฉีดวัคซีนก็ได้สิทธิ์มากกว่าไม่ฉีดวัคซีนแค่ สาม วันนะ <laughs> มันจะเหมือนกับตอนเดือนเมษาที่เราเคยได้แบบนี้มาก่อน ก็เหมือนกันตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง เอ่อ แล้วก็ตรวจวันแรกแล้วก็วันก่อนออกจากกักตัว แล้วก็ใครเข้ามาก่อน หนึ่ง ตุลา คือคาบเกี่ยวกันอะเข้ามา ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยาหรืออะไรเงี้ย ก็จะเงื่อนไขเดียวกับคนยังไม่ฉีดวัคซีนก็คือจะเหลือ สิบ วัน ฉะนั้นถ้าเราเข้ามาตอนคาบเกี่ยวก่อน หนึ่ง ตุลา ก็จะต้องบอกทางโรงแรมว่าขอคืนส่วนต่าง เพราะว่าเราจะได้ลดเหลือ สิบ วันสำหรับคนเข้ามาตอนก่อน หนึ่ง ตุลา ก็คือต้องรอสถานทูตไทยประกาศนะครับ ถ้าประกาศแล้วปุ๊บเราก็รีบเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเหมือนครั้งที่แล้วไหม ก็คือได้แค่เมษาเดือนเดียว พอโควิดเวฟสามมาปุ๊บก็กลับมาเป็น สิบสี่ วันอีกเหมือนเดิม แล้วตรงนี้ในโพสต์ Facebook ของเราก็นี่คือรูปภาพยืนยันนะครับ ที่สบคประกาศ อ่ะต่อไปเราขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์เยอะมากอาจจะเอาเฉพาะบางอันนะอ่าอันเนี้ย ซี โอ อี ยังต้องขอไหมคะ ต้องขออยู่ครับ เหมือนเดิมทุกประการแค่ลดจำนวนวันกักตัว เท่านั้นเอง นอกนั้นเหมือนเดิมหมด ดีงามมากเลย รวมสมุยไหมคะ รวมครับ รวมก็คือสำหรับการเข้าทุกอย่างทั้ง เอ คิว และ Sandbox แล้วก็สมุยด้วย คือทุกอย่างทุกอย่างครอบคลุมทุกอย่าง ก็มีคนบอกว่าเรามากักตัววันที่ ยี่สิบ กันยา อันนี้เป็นดวงซวยนิดนึง เพราะว่า ยี่สิบ กันยาถ้า สิบสี่ คืนมันก็เลย หนึ่ง ตุลานั่นแหละ แต่ว่าถ้าจะเอาเหลือ สิบ คืนมันก็นะ ยี่สิบ กันยาจนถึง สามสิบ กันยาก็ สิบเอ็ด วันใช่ไหม เออ ก็พอบอกโรงแรมไปปุ๊บ คือ คือของเดิมเขาจะคาบเกี่ยวไปถึงต้นเดือนตุลานะ ถ้ามากักตอน ยี่สิบ กันยา ก็ตอนนี้คือโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญากับโรงแรมยังไม่ได้รับเอกสารอนุมัติจากภาครัฐครับ คือช่วงแรกๆจะชุลมุน ถามโรงแรมไปเขาก็จะแบบต้องรอคู่สัญญาบ้างต้องอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็เลยจะให้คำตอบที่ชัวร์ไม่ได้ โรงแรมในภูเก็ตบอกว่าตรวจสามรอบเหมือนเดิมไม่ยอมคืนเงินจองไว้เดือนสิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นช่วงชุลมุนอย่างที่บอกครับ ถ้าจะหายชุลมุนก็คงต้องสักสิบตุลาอะไรอย่างเงี้ยละมั้ง <laughs> ก็จะอ้างว่ายังไม่ได้รับคำตอบอะไรจากส่วนกลาง อ๋อ แล้วเกิดใครจะเข้ามาต้นเดือนตุลานะ ก็ถ้าถามโรงแรมไปก็คือมีออกวิดีโอไปแล้ว เขาก็จะยังต้องรอส่วนกลางรอราชกิจจานุเบกษาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามโรงแรมไปนะ ก็คือถ้าเราไม่รีบก็รอให้มันหายชุลมุนก่อน รอให้ถามโรงแรมแล้วเขาโอเคมีราคาใหม่แล้ว สถานทูตประกาศแล้วถึงจะชัวร์ แต่ถ้าเกิดใครที่จะรีบจริงๆก็คือคงจะต้องจ่ายราคาเดิมมาก่อน คือ สิบสี่ คืนแล้วก็มาเสี่ยงเอา ว่าในช่วงที่เรากักตัวก็คือ ถ้าเกิดว่าเขาโอเคแล้วมีประกาศทางการแล้วอะไรแล้วก็จะคืนส่วนต่างให้ แล้วแต่ว่าเรากักเจ็ดคืนหรือสิบคืน สามีจะมาถึง สามสิบ กันยาเฮ้อครับ ก็จะได้เงื่อนไขเดียวกับ สิบ คืนนะครับ แต่แต่ต้องให้โรงแรมเขารับรู้ก่อน ก็คงชุลมุนช่วงแรก อ้าว ข่าวบอกว่าหลัง สิบห้า ตุลาไม่กักตัวเลย ไปเอามาจากไหน เอาพูดข่าวอยู่ทุกวันยังไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย คุณออฟในกลุ่มวีซ่าที่ไหน เอ่อ เราไม่มีกลุ่มวีซ่า มีความเห็นสองฝ่าย บางฝ่ายบอกเข้าใจเจ็ดวัน หมายถึงว่าถ้าเจ็ดวันก็คือวัคซีนครบ แม้แต่กักในกทม บางฝ่ายบอกว่ากักเจ็ดวันวัคซีนครบเฉพาะพวกสมุยกระบี่หรืออื่นๆ แต่ถ้ากักในกทมยังสิบสี่เหมือนเดิม ที่ออฟออกวิดีโอไปว่าถามทางโรงแรมไปนะครับเขาก็รับรู้กันหมดโรงแรมที่ถามก็เป็น เอ คิว ในกรุงเทพซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นครอบคลุมทั้งหมดถ้าเอาตามประกาศนะแต่เราไม่ได้ฟันธงถ้าเอาตามที่เขาประกาศ คือเราต้องยึดตามตัวหนังสือที่เขาประกาศไว้เป็นหลักนะครับไปคุยกันเองไม่ได้แต่ทีนี้ก็มีโอกาสเปลี่ยนได้นั่นแหละเพราะว่าเขาต้มไง แล้วช่วงแรกๆก็จะยังสับสนอยู่อย่างนี้แหละครับ นะครับทางที่ดีที่สุดก็คือสถานทูตนะครับใครยังไม่รีบก็รอสถานทูตประกาศก่อนคาดว่าจะอย่างเร็วก็หนึ่งตุลาอ่าอันนี้ตัดมานิดนึงนะครับอันนี้เป็นภาพแล้วนะดูหน้าจอนะ คือครอบคลุมทุกอย่างนะเพราะว่าจากประกาศนี้ที่หมอสบคเขาอ่านเองว่าเนี่ยบรรทัดแรกเลยเนี่ยตัวสีน้ำเงินเนี่ย ในสถานกักกันทุกรูปแบบ ทุกรูปแบบฉะนั้นต้องครอบคลุม sandbox ด้วยอันนี้คือเด้งที่หนึ่งเด้งที่สองก็ตรงตารางว่าระยะเวลากักตัวเนี่ยกักตัว หรือเข้าพื้นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมถ้ากักตัวเฉยๆมันก็ต้อง เอ คิว กรุงเทพพัทยาที่กักอยู่ในห้องแต่เข้าพื้นที่ท่องเที่ยวก็คือหมายถึง sandbox ฉะนั้นการประกาศลดวันกักตัวครั้งนี้ครอบคลุมทั้ง เอ คิว และ Sandbox แน่นอนนะครับค่อนข้างชัดเจนเพราะเขาย้ำไว้เองแล้วก็วันเริ่มต้นเนี่ยบรรทัดที่สามเนี่ยหนึ่งตุลาคม ชัดเจนสถานกักกันทุกรูปแบบ หนึ่งตุลาคม ฉะนั้นครอบคลุมทั้งคู่ เอ คิว Sandbox เริ่มหนึ่งตุลาคม นั่นก็คือเป็นรูปที่เราแปะเอาไว้ในคอมเมนต์ของ Facebook นะครับลิงก์ลงอยู่ใต้วิดีโอ อันนี้ใครจะกลับไทยฟ้าวฟ้าวเด้อเดี๋ยวท่านเปาเปลี่ยนใจอีก <laughs> เอาแค่นี้ท่านเปาไหนไม่รู้นะกันก็จริงครั้งที่แล้วอย่างที่บอกไงว่าได้แค่เดือนเมษาเดือนเดียวแล้วก็เด้งกลับไปเป็นสิบสี่อีก ตอนนี้ฟันธงแน่นอนแล้วใช่ไหมคะแน่นอนครับแน่นอนแต่ว่า เน้นเลยว่าถ้าไม่รีบรอสถานทูตประกาศก่อน เพราะว่าทุกฝ่ายจะต้องรอเรื่องจากส่วนกลางคือแค่ข่าวอย่างเดียวเขายังเริ่มทำอะไรไม่ได้ต้องรอเรื่องจากส่วนกลาง ฉะนั้นถ้าเราถามไปตอนนี้ตอนที่เขายังไม่ประกาศก็คือเขาก็จะบอกว่ารอส่วนกลางส่งเรื่องมา อ่าอันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมโรงแรมแจ้งว่าต้องรอ confirm อีกครั้งค่ะ วันที่สามสิบกันยาก่อนเที่ยงคืนจะออกเป็นราชกิจจานุเบกษา <laughs> จะเปิดหนึ่งตุลาแล้วจะเพิ่งมาออกราชกิจจาคือเขาต้องตาม step ออกราชกิจจาก่อนแล้วพอออกราชกิจจาปุ๊บสถานทูตถึงค่อยประกาศต่อ จะเปิดหนึ่งตุลาอยู่แล้วนะสามสิบกันยาก่อนเที่ยงคืนเพิ่งจะออกราชกิจจา เรายังไม่กล้าจองตั๋วบินกลับไทยถ้าไปจริงๆกลัวโดนให้กักตัวเท่าเดิมเพราะยังไม่แน่ใจความคิดของผู้นำวันนี้พูดแบบนี้มะรืนอีกอย่างหนึ่งความไม่เชื่อมั่นทำให้ประเทศเสียชื่อเสียงรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเชื่อใจ ได้ครับก็ถ้าเกิดใครยังไม่ไม่ชัวร์จริงๆก็อย่าเพิ่งเสี่ยง แต่จากประสบการณ์ของอ๊อฟนะครับ ช่วง แรกๆเนี่ยคือคือตั้งเริ่มตั้งแต่สถานทูตประกาศวิธีการว่ากักตัว เจ็ดวัน สิบวันทำยังไง อย่างน้อยก็ครึ่งเดือนแรกหรือหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วง honeymoon period ก็คือมันจะได้แน่ๆ แต่ว่าถ้าเขาจะเปลี่ยนก็คือเขาจะเพิ่มเงื่อนไข อย่างเช่นต้องทำอะไรเพิ่ม ต้องอยู่ดีๆต้องกลับมาตรวจสามรอบ หรือว่าจะต้องมีเอกสารอะไรเพิ่ม ก็คือโครงหลักมันจะไม่เปลี่ยน แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็คือเพิ่มเอกสาร เหมือนกับตอน sandbox มาใหม่ๆ ก็จะเดี๋ยวก็เพิ่มนู่นเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ แต่ว่าก็ยังเป็นให้ sandbox อยู่ เมื่อไหร่เขาจะฟันธงว่ากักตัวที่เชียงใหม่ได้คะ ก็เชียงใหม่มาพฤศจิกายนนะครับ ตุลาคมนี้ยังเหมือนเดิม ก็คือกักตัว เอ คิว ที่อยู่ในห้องก็คือกรุงเทพพัทยา แล้วก็ sandbox ก็คือภูเก็ตสมุยกระบี่พังงา ยังเหมือนเดิม จังหวัดอื่นมาตอนพฤศจิกายน ต้องมีใบจองโรงแรมไหมสำหรับต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วก่อนขึ้นเครื่อง ก็ ต้องมีครับ ต้องมี คือทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะ ถ้ากัก เอ คิว กรุงเทพพัทยาก็คือใบจองโรงแรม เอ คิว ถ้าเกิด sandbox ก็คือใบจองโรงแรมชาพลัส ซึ่งตรงนี้ต้องส่งตั้งแต่ตอนขอ ซี โอ อี อยู่แล้ว จองไปภูเก็ต สิบสี่ วัน ถ้าอยู่ เจ็ด วัน จะขอคืนเงินได้ไหมนะ ค่า พี ซี อาร์ สามรอบที่จ่ายไป และขอส่วนเกินคืนหนึ่งรอบได้ไหมคะ ตรงส่วนนี้ต้องรอสักพักหนึ่ง ว่าให้โรงแรมเขารับรู้ก่อน ก็ถามไปก่อนก็ได้ แล้วโรงแรมก็จะตอบมาว่ารอเรื่องจากส่วนกลาง อ่า ถ้าเกิดเขารับรู้แล้ว แล้วก็สถานทูตสำคัญที่สถานทูตประกาศ เพราะเราจะสามารถแคปหน้าจอนั้นไปเป็นหลักฐานได้ ถึงตอนนั้นเขาก็จะต้องคืนส่วนเกินมานะครับ จะเปลี่ยนอีกไหมคะ จะแจ้งให้ให้เพื่อนเตรียมขอ ซี โอ อี ค่ะ เราไม่สามารถการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กับคนจัดการประเทศชุดนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือช่วงตั้งแต่สถานทูตประกาศเนี่ย จนน่าจะครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นช่วง honeymoon period ฉะนั้นเขาจะไม่เปลี่ยนง่ายๆในช่วงเวลานี้ ถ้าไม่มั่นใจแล้วจะดำเนินการอะไรก็คือรอสถานทูตประกาศ ถ้าฉีดวัคซีนแล้วระหว่างกักตัวเจ็ดวันต้องตรวจโควิดกี่ครั้งก็สองครั้งครับ วันแรกกับวันก่อนออกจากกักตัว ตอนนี้อยู่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันที่สิบเอ็ดแล้ว คือที่ออฟพูดข่าวนี้คือยี่สิบแปดกันยาใช่ไหม สามารถไปที่อื่นได้หรือยังคะ อ่านแล้วงง ก็เขาถามมาตอนวันที่ยี่สิบเจ็ด ฉะนั้นต้องครบสิบสี่วันน่าจะสามสิบกันยา <laughs> ก่อนก่อนประกาศ ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าอะไรต่างๆมันก็จะเริ่มตอนหนึ่งตุลา หมายถึงว่าถ้าจะลดเหลือสิบวันคือสำหรับคนที่คาบเกี่ยวอย่างเช่นมาถึงสามสิบกันยา ก็สามสิบกันยาหนึ่งตุลา แล้วก็คาบเกี่ยวกันไงก็จะเหลือสิบ แต่นี่คือหมดก่อนนะ <laughs> หมด หมดก่อนหนึ่งตุลา หมดสิบสี่วันก่อนหนึ่งตุลาก็คือสิบสี่วันเหมือนเดิม กรณีที่เราบินจากยุโรปมาต่อเครื่องกรุงเทพเพื่อเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่ยังไงเนาะต่อกรุงเทพได้หรือยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ยังเหมือนเดิมต้องห้ามต่อเครื่องกรุงเทพ ถ้ายังมี เอ คิว อยู่ก็ห้ามต่อเครื่องกรุงเทพ ต่อที่ไหนได้ทั้งหมดเลยแต่ยกเว้นกรุงเทพอย่างเดียวห้ามต่อเครื่องกรุงเทพนะครับถ้าจะเข้าแซนด์บ็อกซ์ ถ้ามาลงกรุงเทพต่อเครื่องกรุงเทพก็ต้องกักตัว เอ คิว เท่านั้น รวมภูเก็ตด้วยไหมรวมครับรวมจากประกาศที่อ้างอิงไปแล้ว ยังไงทีนี้จ่ายค่าตรวจไปแล้วสามครั้งจองโรงแรมสิบสี่วันสรุปต้องเสียเงินฟรี หรือเปล่า กลับวันที่สิบสองตุลาต้องทำวีซ่าให้สามีอีก ก็ อย่างที่บอกครับผ่านช่วงชุลมุนไปแล้วซึ่งก็คงชุลมุนกันตอนต้นเดือนเขารับรู้แล้วก็คือเขาต้องคืนให้เราในส่วนที่เกินก็คือตรวจเหลือสองครั้งใช่ไหมก็ต้องคืนส่วนเกินหนึ่งครั้งให้แล้วก็โรงแรมก็ถ้าเราจองไว้ที่เดียวนะก็ เกินมาเจ็ดคืนใช่ไหมก็ต้องคืนส่วนเกินเจ็ดคืนให้ แต่บางคนอาจจะจองไว้สองที่เพราะว่ามันสามารถจองได้ที่ละเจ็ดวันใช่ไหมที่ที่สองก็คงจะซวยไป สรุปว่ารอสักต้นเดือนครับแต่ละที่เขารับรู้กันแล้วเขาต้องรับรู้คำสั่งจากส่วนกลางเราก็จะสามารถขอคืนเงินจากเขาได้ ถ้ากักตัวที่กทมนี่เจ็ดวันไหมคะก็เจ็ดวันสำหรับฉีดวัคซีนนะครับเอ่อแล้วออกจากห้องแบบภูเก็ตได้ไหม หรือต้องอยู่แต่ในห้องเหมือนเดิม ก็ออกจากห้องได้แล้วแต่ว่ายังต้องอยู่ภายในโรงแรมนะสำหรับกักตัว เอ คิว ที่กรุงเทพพัทยา ถ้าจะไม่กักตัวก็คือเข้าแซนด์บ็อกซ์ที่ภูเก็ต ถัดมาจากวิดีโอสั้นของออฟนะครับอนุมัติแล้วเริ่มหนึ่งตุลาฉีดวัคซีนครบลดกักตัวเหลือเจ็ดวันยังไม่ฉีดเหลือสิบวันก็ขออ่านเฉพาะบางคนอีกตามเคย ส่วนใหญ่จะเป็นตอบคำถามซะมากกว่านะ <laughs> ไม่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ซะทีเดียว ขอบคุณพี่ออฟที่เอามาแบ่งปันนะคะแต่จะเปิดจริงๆแล้วลดกักตัวเหลือเจ็ดวันหรือไม่อันนี้ต้องรอให้คนที่บินมาแล้ว confirm ถึงจะชัวร์และมั่นใจคือต้องมี หน่วยกล้าตายมาก่อนละกันไม่ใช่หนูทดลอง <laughs> ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆที่จะเข้ามาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ คิว หรือ Sandbox ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นจริงๆทั้งขอ ซี โอ อี จองโรงแรมจองตรวจโควิดหรืออื่นๆก็สามารถติดต่อ GoNoGuide ได้ จากเพจไทยจุดจุดโควิดไม่ใช่ของทางการมาตรการนี้หนึ่งตุลาสำหรับภูเก็ตและสุราษฎร์พังงากระบี่ส่วนกรุงเทพจะเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนค่ะ อันนี้เราโชว์หลักฐานไปแล้วนะครับว่าเขาพูดแบบนั้น ว่าสำหรับการกักกันทุกประเภทนะ แล้วก็ถ้าเป็นกรุงเทพกักตัว เอ คิว เนี่ยได้นะเพราะว่าออฟถามโรงแรมมาแล้วเขารับทราบกันว่าถ้าฉีดวัคซีนลดกักเหลือเจ็ดถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนลดกักเหลือสิบแล้วก็ตอนนี้ราคาเขายังไม่ออกถ้ามาตอนช่วงคาบเกี่ยวนี้โรงแรมก็ที่กักตัว เอ คิว เนี่ยก็แนะนำให้ จ่ายราคาปกติมาก่อนแล้วก็ตอนกักตัวอยู่มีประกาศออกมาแล้วเขามีราคาใหม่แล้วก็จะคืนส่วนต่างที่เหลือให้ ขอบคุณคุณออฟและทีมงานมากๆครับกำลังจะจองโรงแรมสิบสี่วันที่ภูเก็ตกำลังจะจ่ายตังค์เลยโอ้โหวุดวิดวุดวิดแต่แต่ที่โรงแรมภูเก็ตเขาอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เห็นประกาศนะก็อาจจะยังชุลมุนกันอยู่นะ ในช่วงแรกๆนะครับ อย่างน้อยจนถึงต้นเดือนน่ะจะยังชุลมุนกันอยู่ ชุลมุนก็หมายถึงว่าวุ่นวายไงบอกว่าถามไปปุ๊บเอาตกลงได้แล้วเหรอไทยรู้อะไรนั่นน่ะเพจที่เขาพูดถึงน่ะไทยรู้อะไรโควิดนั่นน่ะว่าเอ้ยเขายังให้ลดวันแค่พวก sandbox นะกรุงเทพยังต้องรอพฤศจิกาเนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ยคือเรียกว่าชุลมุนไงว่าข้อมูลมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเราอ้างอิงจากทางการไว้เป็นหลัก ยกเว้นทางการเขาก็มั่วด้วยนี่อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับแต่ชัวร์ที่สุดคือสถานทูตอย่างที่บอก เพราะว่าสถานทูตเขาต้องเป็นคนตัดสิน ซี โอ อี ให้เราไงอันนั้นเขาจะมั่วไม่ได้ อ่าคนนี้ confirm ปกติถ้ามาจากประชุมศบคชุดใหญ่แล้วจะไม่เปลี่ยนรอประกาศอย่างเป็นทางการแฟนจะได้ขอ ซี โอ อี สักที เอ่อหรือว่าเขามีหลายชุดเพราะว่ามั่วไงใช่ไหมต้องเอาแบบว่าผ่านหลายชั้นเพราะว่าสุดท้ายก็คือมาชุดใหญ่ก็คือจะถือว่าไม่มั่ว <laughs> เลยต้องมีหลายชุด ถ้าเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์คนไทยต้องซื้อประกันด้วยไหมคะ ซื้อครับทั้งไทยและต่างชาติถ้าเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้องซื้อประกัน แต่คนไทยซื้อแค่สามสิบวันก็พอต่างชาติซื้อตามตั๋วเครื่องบิน ข่าวดีมากเลยค่ะขอให้จริงเถอะคิดถึงแฟนจะได้มาหากันสักทีทำเอกสารหลายรอบแล้วนี่แหละคือสาเหตุทำไมออฟต้องออกคลิปพวกนี้บ่อยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเพราะว่า มันมีประโยชน์จริงๆสำหรับคนที่รอคนจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยนะ เอ่อมันเหมือนเป็นความหวังของเขาอะ รอฟังประกาศสถานทูตอย่างเดียวเลยค่ะกว่าจะอัปเดตคงจะหนึ่งตุลาตามที่คาดไว้ ใช่ครับใช่น่าจะหนึ่งตุลา ตุลาน่าจะชัวร์นอกนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจเพราะเปลี่ยนได้ตลอด ฟรีวีซ่าจะขยายเป็นสี่สิบห้าวันอีกไหมคะ เอออันเนี้ยไม่มีข่าวเลยใครมีข่าวช่วยมาแปะหน่อยหาไม่เจอ ตอนนี้คือฟรีวีซ่าสี่สิบห้าวันหมดเขตวันที่สามสิบกันยา ถ้าเกิดใครเข้ามาถึงไทยหลังสามสิบกันยาก็จะเป็นสามสิบวันนะครับ เขาอาจจะอ้างว่าก็ลดวันกักตัวให้แล้วไงฉะนั้นสี่สิบห้าวันก็เลยไม่มีหรือเปล่าเอ้าแต่ถ้าเกิดอยากจะฟื้นฟูท่องเที่ยวมันก็ต้องสี่สิบห้าวันนะเผลอๆเขาจะไปประกาศตอนวันสุดท้ายของเดือนอีกหรือเปล่า เหมือนเด็กปั่นการบ้านแบบฉิวเฉียดก่อนที่จะเริ่มคลาสเรียน ทั้งไทยและเทศใช่ไหมคะเกณฑ์นี้ใช่ครับครอบคลุมทั้งหมดเลย ครอบคลุมทุกคนที่มาจากต่างประเทศทุกกลุ่มทุกประเทศด้วยที่สามารถเข้าไทยได้ กรณีฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วระหว่าง สามถึงหก เดือนล่ะคะคงหมายถึงฉีดครบมานานแล้วหรืออะไรเงี้ยก็เขาไม่ได้มีจำกัดนะว่าต้องฉีดมาไม่เกินกี่เดือนเขาจำกัดแค่ว่าต้องฉีดแล้วเว้นอย่างน้อยสิบสี่วันก่อนเข้าไทยไม่ใช่ก่อนขอ ซี โอ อี นะก่อนเข้าไทย สรุปอยู่ภูเก็ตเจ็ดวันและไปที่อื่นในจังหวัดอื่นได้หมายถ้าหมายถึง sandbox ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าฉีดวัคซีนแล้วมา sandbox แค่เจ็ดวันแล้วก็น่าจะอิสระทั่วไทยนะครับตามทฤษฎีนะ <laughs> แล้วต้องขอใบ ซี โอ อี ที่สถานทูตหรือเปล่าคะขออยู่เหมือนเดิมครับขอเหมือนเดิม คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนแค่ลดจำนวนวันกักตัว ก็คำถามว่ายังต้องขอ ซี โอ อี อยู่ไหมเนี่ยหลายอันมากเลยยังต้องขออยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วจะไปหาแฟนที่ภูเก็ตเขามากักตัวเจ็ดวันเราต้องมีเอกสารการจองโรงแรมด้วยไหมหรือเอาของแฟนเป็นหลักฐานคะ ก็เอาของแฟนเป็นหลักฐานก็ได้ครับแต่แนะนำว่าตอนจองอ่ะให้ระบุชื่อทั้งสองคนไปในใบจองโรงแรม อ้อแต่ประกาศของภูเก็ตนะตั้งแต่หนึ่งตุลาถ้าคนที่อยู่ในไทยไม่ใช่มาจากต่างประเทศนะคนที่อยู่ในไทยอยู่แล้วจะเข้าภูเก็ตก็ไม่ต้องมีไอ้ใบจองโรงแรมแล้วก็แค่ว่าฉีดวัคซีนครบโดสก็คือซีโนแวคสองหรือซีโนฟาร์มสองหรือสปุตนิกสองหรือแอสตราไฟเซอร์โมเดอร์นาเอาแค่หนึ่งอันนี้คือคือฉีดตามเกณฑ์ของเขาแล้วก็ตรวจโควิดเป็น พี ซี อาร์ หรือแอนติเจนล่วงหน้าได้เจ็ดวันก่อนเข้าภูเก็ต หรือถ้าฉีดไข้ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา อันนี้สมมุติผมไปลงภูเก็ตเที่ยวภูเก็ตหนึ่งอาทิตย์หมายถึงจากต่างประเทศแล้วลงภูเก็ตใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นสามารถเดินทางไปเที่ยวจังหวัดอื่นทั่วไทยได้เลยใช่ไหมครับ ก็ได้ครับตามทฤษฎีนะถ้าฉีดวัคซีนก็มากักเจ็ดคืนที่ภูเก็ตอ้อไม่ใช่กักเจ็ดคืน <laughs> มาอยู่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เจ็ดคืนแล้วก็ไปได้ทั่วไทยวงเล็บไม่รู้ตอนนี้การเดินทางเป็นยังไง จะบินออกได้ไหมหรือต้องนั่งรถเหมือนเดิมอันนี้พอดีไม่ได้ตาม ตรวจโควิดตรวจที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะแล้วต้องใช้ Fit to Fly ก่อนขึ้นเครื่องหรือไม่ Fit to Fly เขาเลิกไปตั้งนานแล้วไม่ต้องใช้ ส่วนตรวจโควิดก็ที่ไหนก็ได้ครับ ตรวจโควิดกี่ครั้งคะก็ตรวจสองครั้งครับวันแรกแล้วก็วันก่อนออก อันนี้ย้ำอีกทีนึงเพิ่งจ่ายค่าตรวจโควิดสามครั้ง แปดพัน แล้วจองโรงแรมสองที่ไว้สิบสี่คืนแล้วแบบนี้รัฐจะจ่ายค่าตรวจครั้งที่สามคืนไหม ค่าตรวจนี้เขาต้องคืนให้เรานะแต่แต่อย่างที่บอกครับต้องรอให้เลยต้นเดือนไปให้ทุกฝ่ายรับรู้ก่อนตรวจแค่สองครั้งไงมันก็ต้องคืนอยู่แล้ว จองโรงแรมสองที่รวมสิบสี่คืนก็ที่ที่สองก็คงต้องยกเลิกกันไปเพราะว่าแค่ที่แรกก็น่าจะเจ็ดคืนแล้ว อันนี้หมายถึงถ้าฉีดวัคซีนครบนะครับเหลือเจ็ดคืน อ่าอันนี้ confirm เพิ่งคุยกับสถานทูตโรมมาหมายถึงสถานทูตไทยในกรุงโรมสถานทูตให้รอประกาศทางการเพราะตอนนี้เข้าใจว่าระเบียบดังกล่าวต้องประกาศลงราชกิจจานุเบกษาก่อน ลงกรุงเทพได้ไหมคะไม่ไปภูเก็ตได้ไหม ลงกรุงเทพได้ครับแต่ว่าต้องกักตัวที่ Alternative Quarantine หรือ เอ คิว นะที่กักอยู่ในห้องกทมกักเจ็ดวันไหมคะหรือกักเจ็ดวันแค่ Sandbox ก็ตามประกาศเขาบอกว่าในสถานกักกันทุกรูปแบบนะครับฉะนั้นก็ต้องครอบคลุมทั้งหมดทั้ง เอ คิว ทั้ง Sandbox จองตั๋วก่อนยื่นวีซ่าสี่เดือนก่อนเดินทางได้ไหมคะจองตั๋ว ไม่ต้องจองล่วงหน้านานขนาดนั้นก็ได้มั้ง <laughs> แต่ว่าถ้าขอ ซี โอ อี เนี่ยต้องขอล่วงหน้าได้แค่สามสิบวัน ฉะนั้นเราก็เลยไม่จำเป็นต้องจองล่วงหน้านานยกเว้นว่ามันถูก แฟนบินวันที่หนึ่งขอ ซี โอ อี ไปแล้วสี่วันยังไม่อนุมัติเลยเครียดมากทำไงดีค่ะไม่รู้จะทันไหม ออฟคิดว่าน่าจะทัน คือสถานทูตเขาก็จะทำให้กับคนที่รีบก่อน ที่เคยมีประสบการณ์ทำให้เพื่อนๆหลายคนมาที่มาแบบตอนรีบๆอะไรอย่างเงี้ย อีกไม่กี่วันจะไปแล้วมาเพิ่งจะมาทำอย่างเงี้ย ก็ทันกันทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าจะหัวใจวายนิดนึง คือเขาต้องทำให้ทันน่ะ ไม่งั้นแล้วมันก็เป็นความผิดเขาไง ยกเว้นแต่ว่าเรามาแบบอีกสองวันจะไปแล้วเพิ่งมาขอ ซี โอ อี อันนั้นก็คงตัวใครตัวมัน เจ็ดวันหรือเจ็ดคืน จริงๆแล้วคือเจ็ดคืนนะ ต้องนับที่จำนวนคืน แต่ว่าเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยเขามักจะใช้คำว่าเจ็ดวัน ถ้าอยู่ภูเก็ตครบเจ็ดวันเราสามารถเดินทางเข้ากรุงเทพและไปต่างจังหวัดได้ไหมสำหรับชาวต่างชาติค่ะ ก็ได้ครับมันเป็นเงื่อนไขของ Sandbox อยู่แล้วว่าอยู่ในพื้นที่ครบ แล้วก็อิสระทั่วไทย ครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามก็หรืออยากแชร์ว่าเออช่วงนี้กำลังจะมาแล้วจริงๆเดินทางตอนต้นเดือนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นยังไงจองโรงแรมหรือขอ ซี โอ อี แล้วเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ